ขอ ให้ลูกหลานนำดอกบัวนี้กลับไปบูชาเหมือนดวงใจของพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านได้ไปแล้วนำไปกราบไหว้บูชาให้เกิดเป็นมรรคเป็นผล หากมีเรื่องติดขัดใดๆนำดอกบัวทิพย์ของพระเจ้านี้ซึ่งได้ผ่านพุทธาภิเษกได้ผ่านจากน้ำมนต์เทพเทวาได้ผ่านน้ำมนต์จากพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์แล้วได้ผ่านจากน้ำมนต์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาร่วมพิธีแล้วขอให้ดอกบัวทิพย์นาคราชนี้ ให้ท่านนำอธิษฐานแล้วสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะสำเร็จ และดอกไม้นี้จะเป็นดอกรักที่ท่านเอาไปหนึ่งดอกก็ดีแค่ดอกเดียวก็สามารถพาให้ท่านทั้งหลายรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านและได้ไปแล้วขออนุญาตท่านโปรดเมตตาให้มีแต่คนรักให้มีแต่คนให้ให้มีแต่คนชอบให้มีแต่คนดูแลสาธุคนละดอกนะ
อาจารย์หยิบแจกเลยครับอาจารย์หยิบแจก
คนละดอกครับหยิบได้แล้วจะหนักนะ
ได้แล้วถอยออกไปเลยครับได้แล้วถอยออกไปนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์หยิบแจกนะครับได้แล้วถอยออกไปนะครับ ได้แล้วถอยออกไปนะครับได้แล้วถอยออกไปนะครับ หนึ่งครอบครัวหนึ่งดอกนะครับจะได้แบ่งแบ่งกันนะครับ
อันนี้ดีมากเลยนะ
หนึ่งครอบครัวหนึ่งดอกจะได้แบ่งแบ่งกันนะครับ
คนที่ได้ไปเนี่ย
แบ่งแบ่งกันไปรวยนะครับ
เธอจดจำไว้ว่าเธอได้วันที่นี้นะ เราจะทำให้เธอชีวิตเบ่งบานรวย แล้วไม่ใช่รวยธรรมดานะรวยทางใจด้วย เอ้า รวยมากมาก ตัวเล็กกับลูก ให้
ให้สอง
อ่าพูดยังพูดยังครับ อ่าไป ครบแล้วนะ
ครับ
เสื้อเขียวเสื้อเขียว เพื่อนเพื่อนสองคนใช่ปะชี้ยังชี้ยังบอกบัวมาให้โดยเฉพาะไม่อะไรต้องบอก เดี๋ยวเวลากูมีอะไรกูก็ด่ากูอีก ปังเอาหัวเลย